สวัสดีครับ องอาจแอร์บัสวันนี้นะฮะ พอดีผมจะผ่านไปบึงกาฬ ก็เลยมีโอกาส แวะที่โพนพิสัย ก็เลยจะพาไปเยี่ยมชมรถบัสบ้านอรวัฒน์หน่อยฮะ ผมมาจากหนองคายฮะมาเจอสี่แยก จะมีปั๊มสองปั๊มฮะสี่แยกไฟแดงนี้ให้เลี้ยวขวาฮะ เลี้ยวขวาจะเป็นบ้านอรวัฒน์ ก็มีรถอยู่สองคันแปดล้อ ถามว่าผมถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูทำไมเนี่ยก็คือ มันน่าจะมีประโยชน์มากกว่า ไม่มีนะฮะ เพราะว่า เพื่อนๆไม่ว่าจะทางภาคไหนอย่างที่ผมเคยบอกทุกๆคลิปว่า ถ้าได้ผ่านมาทางนี้ รถเรามีปัญหาหรือเราอยากจะได้รถ แถวนี้ที่วิ่ง อาจจะถ่ายรถเรารถเราเสียอะไรเงี้ย ก็ จะได้ อย่างว่าฮะมีรถถ่ายมีรถอะไรได้รู้ไว้ว่าที่ไหนมีรถ ปกติแล้วใน Facebook เลี้ยวเลี้ยวขวานะครับ ไปประมาณสอง สองกิโลกว่าๆปกติแล้วใน Facebook เนี่ยก็มีอยู่แล้วนะครับ อาจจะติดต่อกันได้เยอะแยะมากมาย แต่ก็อย่างว่าครับ ผมก็ทำอีกช่องทางหนึ่ง ให้เพื่อนๆวงการรถบัสได้รับรู้ว่า ช่องทางทาง YouTube เนี่ย ก็อาจจะ เคลียร์ขึ้นดูง่ายขึ้น ครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆกับนอกวงการฮะชอบกินชอบเที่ยวก็จะได้เห็นว่า เมืองโพนพิสัยมีอะไรบ้าง มีผ่านแค่ได้เห็นนะฮะ แวบๆว่าตัวเป็นเป็นเป็นวิดีโอตัวอำเภอโพนพิสัยก็จะ เฮฮาไปอีกรูปแบบหนึ่ง <laughs> สำหรับคนชอบนะครับ วิ่งมาเรื่อยๆฮะ ไม่รู้ว่ารถจะอยู่บ้านหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมโทรติดต่อพ่อกับแม่อรวัฒน์แกไม่ได้ เบอร์มันหายไปจากเครื่องฮะโทรศัพท์เปลี่ยนบ่อยมากของผม นี่ฮะบ้านแกจะอยู่ขวามือฮะ ช่วงหลุดโค้งนี้ไปอะนะครับ ไม่รู้ว่ารถจะอยู่บ้านไหม รถน่าจะอยู่นะฮะ พอดีได้โอกาสถ่ายทำวิดีโอ ลง YouTube ให้เพื่อนๆได้รับชมได้ดู ก็อยู่ทั้งสองคันฮะ นี่คือบ้านอรวัฒน์ฮะ ที่อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ชึบ ปึ๊บไป เนี่ยฮะรถเมืองโพนพิสัยอรวัฒน์การท่องเที่ยวเบอร์โทรหลังรถนี้เลยฮะ คันนี้เป็นเครื่องอีสุ เอ้ป๋ากำลังซ่อมรถเลยพ่อสวัสดีครับ <laughs> โอ้ยบ่จ้างสร้างเลยเนาะเฮ็ดเองสุแนว <laughs> ครับสวัสดีครับ นี่ฮะ ท่านพ่อเขาแก่อรวัฒน์ <laughs> ส่วน ส่วนนี้สายันฮะ สายันตายไปแล้ว <laughs>
จะไปให้ยังไงจะไปให้ยังไง
โอ้ลง YouTube แล้ว เจ้าจะได้เห็นตัวเองใน YouTube แล้วนะ เยี่ยมชมข้างบนกันฮะ ก็สไตล์เชิดชัยอยู่เหมือนเดิมฮะ นี่คือรถ พระเอกเมืองพลพิสัย ไม่ต้องดูมาก <laughs> ข้างล่าง ห้องเสียตังค์ ข้างบนฮะ ครับผมก็เหมือนเชิดชัยทั่วไป สภาพรถโอเคใหม่ฮะ นี่คือด้านหน้า เดี๋ยวผมพาเดินไปดู ก็เป็นสไตล์ของเชิดชัยเขา ครับผม อู้อากาศสุดยอดฮะ รถจอดตากแดด เดี๋ยวมองจาก ด้านหน้าไปข้างหลัง เนี่ยฮะคือภายใน ตามแบบฉบับ ของ เชิดชัยเขา นี่คือข้างหน้าฮะ ขุมพลัง ครับผม ปึ๊บ ถ่ายถ่ายดูนี่ก็จะได้รู้อะฮะว่า อำเภอไหนบ้านไหนเมืองไหนมีรถบัสอยู่ตรงไหนบ้าง เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน ปึ๊บ อึ๊บ โอ้ร้อนฮะบนรถ ชึบ
กำลังห่างอยู่
<laughs> นี่ครับช่างสายัน
โอ้ยไม่ให้เห็นหน้าหรอก
สัญญาช่างสายัน
ไม่ออก
<laughs>
เดี๋ยวเจอของไม่ได้
เนี่ยเจอของอะไรชมหน้าเท่าแก่เท่าตัวนี้เท่าแก่เล็ก <laughs>
ยันเจ้านี่มาตามคืน
นี่คันหนึ่งฮะ
ไม่ได้
อรวัต
เสียงหน้า
เมืองบั้งไฟพญานาค คันนี้รถ อู่ไหนพ่อนี่
โอ้วิจิตรศิลป์
วิจิตรศิลป์บ่ เป็นโรบอคอปวิจิตรศิลป์ฮะ
อะไรจะซื้อเหรอ
เนี่ยครับ
ไปเด้อ
เดี๋ยวพาไปเยี่ยมชม ข้างบนและข้างในกัน แม่สวัสดีครับแม่ มาแอบถ่าย YouTube <laughs> ถ่ายวิดีโอลง YouTube หน่อยครับ ชมข้างหน้าฮะ คุมพลัง ปึ๊บ ปึ๊บ นี่คือข้างบนฮะ สีสันข้างบน คันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งฮะ สีสันแป๊บๆเหมือนกัน ข้างในฮะดูภายใน สวยงาม ตามแบบฉบับ ของอรวัตฮะ ครับผม เดี๋ยวพาไปดูชั้นล่างฮะ ชุบ โอ้ย เดินไวหน่อยฮะร้อน นี่เลยข้างล่าง ห้องเสียตังค์ฮะห้องเล่นไฮโล <laughs> เล่นไฮโลเล่นไพ่มีแอร์บ้านฮะ ไว้ เสียบปลั๊กนอนเวลารถจอด ก็โอเคฮะวงชีวิตคนรถก็หมกมุ่นอยู่การซ่อม กับการ นอนอยู่ลำบากร้อน ก็ต้อง อยู่อย่างนี้แหละฮะ มีแอร์ ตัวนี้คอย ช่วยก็ยังดี
ว่าเบิ้ล บอกคิดตรงมาไปบ้านสร้างเลย
เอาเมื่อผลนอนอยู่นี่
คันนี้เครื่องอะไรพ่อ
เครื่องแปดสี่เก้า
แปด ดี ซี เก้า ช่วงล่าง
ช่วงล่างมิตซู
ช่วงล่างมิตซูทั้งลำ เออ ครับ อู่ไหนครับคัสซี
สี่
ซีอยู่ใต้ตัวถังเลย
อ๋อคัสซีอยู่ใต้ตัวถัง
ถูกต้อง
เอ๊ะเดี๋ยวก็ได้ตามสายันไปจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยว
สร้างคอร์ดวิจิตรศิลป์
ช่างขอดวิกิตศิลป์อรวัตครับใครผ่านมาโพนพิสัย สนใจติดต่อรถอรวัตก็ นี่เลยครับพระเอกเมืองบั้งไฟพญานาค ผ่านไปผ่านมาแวะชมแวะเยี่ยมครับบ้านอรวัตครับ
มีน้ำเย็นให้กิน
ครับองอาจแอร์บัสพาซ่อมพากินพาเที่ยวจบบ้านอรวัตไว้เพียงเท่านี้ครับ